สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแตงโมและรายการเรื่องบ้านๆ by JS Management ค่ะ วันนี้แตงโมจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมโครงการบ้านเดี่ยว 2 ชั้นที่มีขนาดพื้นที่ค่อนข้างเยอะ และที่สำคัญค่ะ รายล้อมไปด้วยต้นไม้สีเขียว ให้บรรยากาศนะคะ รู้สึกว่าอิงธรรมชาติมากๆเลย และที่สำคัญค่ะ การเดินทางสามารถเดินทางได้ถึง 2 เส้นทางด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นรังสิตธัญบุรี และก็เส้นทางลำลูกกานั่นเองค่ะ โครงการที่แตงโมพูดถึงอยู่นี้นะคะ นั่นก็คือโครงการธัญญาภิรมย์วงแหวนวัชรพลธัญบุรีค่ะ และบรรยากาศภายในจะเป็นยังไงกันนั้น ตามแตงโมเข้าไปชมกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมและตอนนี้แตงโมก็พาทุกท่านเข้ามาอยู่ด้านหน้าตัวบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะจะอยู่ซอยที่ 8 ค่ะ และบ้านที่แตงโมพูดถึงนะคะ อยู่บ้านเลขที่ 111/18 นั่นเองค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นที่มีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะ และมีขนาดใหญ่มากๆค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะหันหน้าไปทางทิศเหนือค่ะ บ้านนะคะจะมีนะคะพื้นที่ใช้สอยที่เยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าพื้นที่ทั้งหมดค่ะ มีถึง 114.1 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยถึง 200 ตารางเมตรด้วยกันนะคะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำแล้วก็มี 2 ห้องครัวค่ะ สามารถจอดรถได้ถึง 2 คันด้วยกันนะคะ ด้านในจะเป็นยังไงกันนั้นนะคะ เดี๋ยวตามแตงโมเข้าไปชมกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมและตอนนี้แตงโมก็พาท่านผู้ชมเข้ามาด้านในตัวบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งทางด้านซ้ายมือของแตงโมค่ะ จะเป็นสวนหย่อมที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่และเยอะมากๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมสามารถทำเป็นนะคะ โซนเอาไว้พักผ่อนกับครอบครัวก็ได้นะคะ จะวางเป็นชิงช้าหรือว่าจะปลูกต้นไม้เพิ่มเติมก็ได้ ปลูกเป็นดอกไม้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวตามแตงโมเข้ามาด้านในตัวบ้านค่ะสำหรับนะคะ ตอนนี้แตงโมก็มาอยู่กันที่นะคะ ห้องโถงขนาดใหญ่ ซึ่งห้องโถงตรงนี้นะคะ คุณสามารถทำเป็นห้องรับแขกแล้วที่สำคัญพื้นที่เยอะมากๆ สามารถแบ่งโซนเป็นห้องรับแขกได้ถึง 2 ห้องด้วยกันค่ะ ชั้น 1 ที่นี่นะคะยังมีห้องน้ำคอยรองรับแขกอีกด้วยสุขภัณฑ์ค่อนข้างครบครันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะฝักบัวชักโครก แล้วก็อ่างล้างหน้าค่ะ และชั้น 2 จะเป็นยังไงกันนั้น เดี๋ยวตามแตงโมขึ้นไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมและเมื่อขึ้นมาที่ด้านบนชั้น 2 ค่ะ ห้องแรกที่เราจะเจอกันเลยนะคะ ก็คือห้องติดกับบันไดนั่นเองค่ะ เป็นห้องอเนกประสงค์นะคะ คุณสามารถทำเป็นห้องนั่งเล่น ห้องอ่านหนังสือก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นห้องพักก็ได้ เพราะว่าตรงโซนนี้นะคะ ติดวอลเปเปอร์ไว้อย่างสวยงามมากๆเลย แล้วก็ห้องนะคะค่อนข้างโปร่งสบาย อากาศถ่ายเทได้เป็นอย่างดีเลยนะคะสำหรับห้องนี้แล้วก็มีแสงสว่างรอดตลอดทั้งวันเลย ไปอีกหนึ่งห้องกันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับห้องนี้นะคะเป็นห้องนะคะห้องนอนขนาดใหญ่หรือว่า Master Bedroom ค่ะ ที่มีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะเลยนะคะ คุณสามารถวางเป็นเตียง King Size ได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะมีกระจกนะคะไว้รับลมยามเช้าได้อีกด้วยนะคะ เมื่อเปิดหน้าต่างรอบด้านนะคะ คุณจะรู้สึกโปร่งสบายมากๆเลย เพราะว่าอากาศถ่ายเทได้เป็นอย่างดี ไม่ร้อนอบอ้าวด้วยนะคะ ลักษณะเด่นของห้องนี้ค่ะ อีกหนึ่งอย่างเลย นั่นก็คือห้องน้ำในตัวค่ะ ที่แยกโซนเปียกและโซนแห้งไว้อย่างชัดเจน รวมไปถึงสุขภัณฑ์ที่ค่อนข้างครบครันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝักบัว อ่างล้างหน้า แล้วก็ชักโครกค่ะ ที่นี่นะคะยังมีห้องแต่งตัวให้คุณอีกด้วยนะคะ มีกระจกบานใหญ่เอาไว้ให้คุณนะคะ ดูเวลาคุณแต่งตัวนะคะว่าวันนี้คุณสวยหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวไปต่อกันอีก2ห้องดีกว่าค่ะ ค่ะท่านผู้ชมถัดจากห้อง Master Bedroom นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนขนาดเล็ก 2 ห้องด้วยกันที่มีขนาดพื้นที่ใช้สอยเท่ากันเลย แต่ว่าแตกต่างกันในส่วนของโทนสีค่ะ แต่ว่าในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ built-in นะคะ ก็มีครบครันทีเดียวเลย ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็เตียงนอนค่ะสำหรับนะคะลักษณะเด่นของห้องนอนทั้ง2ห้องนี้นะคะ ก็สามารถเปิดหน้าต่างรับลมให้อากาศถ่ายเทภายในห้องได้ คุณจะรู้สึกว่าไม่อบอ้าวเลย และทั้ง2ห้องนี้นะคะ คุณสามารถจะใช้ห้องน้ำร่วมกันค่ะ เพราะว่าทั้ง2ห้องเชื่อมต่อด้วยห้องน้ำที่อยู่ตรงกลางระหว่างห้องเลยสำหรับในห้องน้ำค่ะ ฟังก์ชันค่อนข้างครบครันเลย ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ในส่วนของห้อง shower ค่ะ ที่แยกโซนเปียกและโซนแห้งไว้อย่างชัดเจน รวมไปถึงค่ะ สุขภัณฑ์ที่ค่อนข้างครบครันเลย ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้า แล้วก็ชักโครกนั่นเองค่ะท่านผู้ชม การเดินทางไปยังโครงการบ้านเดี่ยวธัญญาภิรมย์วงแหวนวัชรพลธัญบุรี เริ่มต้นจากถนนรังสิตนครนายก ให้ขับมาเรื่อยๆประมาณ 12 กิโลเมตร จากนั้นให้กลับรถ แล้วเลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าสู่ถนนเลียบคลองรังสิต จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายอีกครั้ง แล้วขับตรงมาเรื่อยๆประมาณ 400 เมตร โครงการจะอยู่ทางด้านขวามือค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมสำหรับโครงการธัญญาภิรมย์วงแหวนวัชรพลธัญบุรีที่แตงโมพาไปเยี่ยมชมมาในวันนี้ ถูกใจท่านผู้ชมกันบ้างไหมคะ และที่นี่ค่ะยังมีนะคะในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคุณอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะที่คุณสามารถมาวิ่งจ็อกกิ้งออกกำลังกายได้ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นค่ะ รวมไปถึงนะคะยังมี โซนสนามเด็กเล่นให้น้องๆหนูๆนะคะ ได้มาพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็พาน้องๆหนูๆมาเล่นเครื่องเล่นได้มากมายเลยนะคะ และที่นี่ค่ะยังมีอีกหนึ่งโซนค่ะ ที่แตงโมอยากจะแนะนำนั่นก็คือโซนสระว่ายน้ำค่ะ ที่แยกโซนเด็กและโซนผู้ใหญ่ไว้อย่างชัดเจนสระว่ายน้ำค่อนข้างกว้างด้วยนะคะ ท่านผู้ชม และอีกหนึ่งโซนค่ะ เพื่อสุขภาพของคุณที่แข็งแรงนั่นก็คือโซนฟิตเนสนั่นเองค่ะ ที่มีอุปกรณ์ค่อนข้างครบครันเลยทีเดียวนะคะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับโครงการนี้นั่นก็คือระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง และยังมีกล้องวงจรปิดอีกด้วยนะคะท่านผู้ชม ถ้าหากท่านผู้ชมไม่อยากพลาดทุกทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าที่เราเอามานำเสนอก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ที่แฟนเพจ Facebook JS Management และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ ทางช่อง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by JS Management เพราะที่นี่มีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าให้คุณเลือกอย่างจุใจเลย และที่สำคัญค่ะยังมีบริการดีๆ อีกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นบริการยื่นสินเชื่อ และให้คำปรึกษาอย่างเป็นกันเองฟรีอีกด้วยนะคะ และในครั้งหน้าค่ะ แตงโมจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมโครงการที่ไหนกันนั้น ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้แตงโมและรายการเรื่องบ้านๆ by JS Management ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วจะเจอกันใหม่ใน EP หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ